นี่บรรยากาศหลังฝนตกเย็นสบายมากเลยทุกคนเราจะไปชาหาด,ดกันไปชาหาดกันค่ะ ตื่นเช้าจะ,จะจะทันแบบว่าอากาศต,นตอนเช้าๆก็ดิฉันก็จะออกมาตื่นเช้าไม่ไหวมาเนิ่นนานเลยนะคะออ้ชอเช้าว้าวอ,อากาศดีถนนโล่งมากนี่คือบรรยากาศที่ดิฉันแบบที่สุดนะคะที่สุดนะคะทุกคนอ้อยเลยขึ้นสะพานคะ่ะ

ด้วยนะว่าเขาให้เราขับที่เท่าไหร่นะแค่ที่พุนก้นนาที่รีสกราร์ดว่มมา,า,ามาเร็วนะแค่นี่จะสวยโอ้ยสวยมากนี่บรรยากาศเช้าๆแบบนี้นะ Marcelo and to a small yep, that is a good point. And <laughs> the have some to to the workers in Alabama. Webster, <laughs> he's one of the staff of the Mercedes factory in Alabama who voted on that decision of whether to join the United Auto Workers Union. <laughs> <Allia> <laughs> <laughs> This is what he told us. He said the vote was very important to him. We need this union. We've got to end the Alabama discount. บางเสร็จแล้วทุกคนฝนตกอยู่หาดบางเสรเจโอ้โหเมื่อกี้มาฝนตกนะคะทุกคนเดี๋ยวจะเดินไปที่ตรงตลาดนะทุกคนโอเคไปกันค่ะ อ้นิ่งบางสะเลเรามาเดินรับโอโซนที่บางสะเลนะแ่ที่คินครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคงจะตกอีกแน่นอนเลยไม่เป็นไรเราเดินนิดหน่อยนะแกต้นไม้นั้นใหญ่มากทุกคนนี่คือต้นต้นยางเลยทุกอย่างนะทุกคนแบบตรงนี้นะสวยมากเลย <c oughs> ว้าว <c oughs> คนมาแล้ว ฝนมาแล้วคะ่ะทุกคนเราเดินไปให้ถึงตลาดหน่อยหนึ่งนะคะเดินออกกำลังนิดหน่อยน่าจะเปียกควันนี้ฟรีชาซีฟูด้ดบานะเลไม่ได้มานานมากเพราะว่าตื่นสายนะไม่ได้มานานมากเพราะว่าอะไรตื่นสายนะทุกคนวันนี้ตื่นเช้ามาถึงฝนตก ริวัดน,นี้ที่มาทำบุญนะทุกคนคะ่ะสวยมากแล้วหลบโฟนตรงนี้ห่าวยักทุกคนนี่ร้านตัดผมอยู่แถวนี้ฝน,น,น,นตกฝนตกเราเดินมาถึงตลาดเลยนะทุกคนคะ่ะ ไปเดินไปเรื่อยๆอุ้ยถึงตลาดแล้วไปไปกปปปันคุกบีหนึ่งโอเคน่ากินมากเลยขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะได้คนะ่ะโอ้ครั้งแรกมาตลาดบ้าองเราอยู่ที่ตลาดบางสเสดอันนี้25บาทเออสามสิบห้าบาทโอเควันนี้เต้าหู้เนาะอันนี้เขาเรียกหนึ่งโลอันนี้ไส้อะไรคะพี่เส้น,เช,นเช่นเห็ดหอมอ้าวน่ากินมาก กับโคนเลยวันนี้ใช่อ้น้ากินมากค่ะเอาเอาสองค่ะขอสแกนนะคะั่าสแกนได้ไหมได้โอเคน้ากิน่าเลยนกินทุย่างอันนี้น้ากินมากเลยไแล้วค่ะอด้อาหารอร่อยแล้วไปเดิกลับกันเสียบแน่เลยค่ะทุกคนโอเค ไปกันเลยมากับสายฝนนะเบียกแล้วทุกคนานี่ค่ะสภากาแฟ,าาฟที่วัดสภากาแฟที่บางสเสรีน,นะบรรยากาศฝนตกนะทุกคนเราอยู่ที่บางสเสรี

วันนี้วันที่สาค่ะวิาชาตอนเยนก็มีเรียนเทียนนะคะวันวนี้เราก็มาออกกำลักายก็แวะมาทำบุญก่อนนะคะทุกคน Conversation, cause I am, I'm getting out of bed. Can we have, can we have, can we have? Oh yeah! Oh, yeah. กันโมขะขะวะโตสาวะตาังโงนิวันทานิวทามาจตุมิคืะเส้มาจทนิคัเตสัทานิคพมานสัพิคันสัะกามาจตนิคัมเตวันทานิชังวางจตุมพคือสมาจติคเต

కు సహసలి ముని తేషాయమ ఫి మిరేమేం తోరణారీనాశితాముని ัณเตโชสะภาวาุเตยมะทะานินาราทิรินตัณฑ์าลาคุมาสุตังนาวาคุจักนาติวะตุชารุนังตังนิตังคุเทศตุิชนาชิตานิโยตัณเตชชาภาบุติชยะมะทะานิอุทิตาภะมาจิหัสุชาลุนังตังภาไวติโยตนะสะทังชุริมาละวันตัง อิทีริสะกามนุจจาวามิมุทนาตันเตชะสัพะวะเตเตชะโยมังคะลานิขัตตวานาขัตามุะราอิวาขาตถิมีราจินจายทุเขวาจนะเทตภยมัชฌิสันเตละโตมารินาสิจวามิมุทนาตันเตชะสัพะวะเตเตชะโยมังคะลานิ สัจจังวิชายามาติสัจจะภาวะเทเกตุงมาหาพิโรกุตมมะนาตเถรันตะคูตังปัญญาปฏีปัจเจิโตทิตวามุนิโตตันโตเชชาภาวะติเตชยมังคะนิมังทูปังนันติชะขังนิชะขังมุนิเทนะปุตตะเทนะผ้ามะปยันโต อุทูปเทชนท่พินาชิตตะวนมุนิโตตันเตชัชชาภวตุเตชยามาพลานีทุกขาหาทุกีทุกเช้นาทุกขะสหัมขังธรรมาริสุธีชุตุจีชิตกัทิพนานังนาลาทัดเทนที่พินาชิตตะวนมุนิโทตันเตชะชชาภาวะตุเตชยามาพลาณีเอต้าพินาชยามาพลาอัจจตาทายุวะ จงเมื่อที่นาที่นี้สาระเต็มทั้งสามทิสุตวานาทีกาอิริธานิสุขะทวารีมุังสุขังอัจฉริญาณารุจตังโยนะคะสุนุกนาโทหิทายาสัพปานิลังปุเรโตวะปะระนิสัพพะโชสัมโธทิมุตมะเอเตนะสัจจวัฒนนะมุตเตชยะมังเทลัง โันโตโพธิยาเรสัพยญานันนาวัตโนเอวังตวังวิเโยโหวิทยษสุขยังมาเลเริจาราทิพพังลังเตสิเตตัทธิตโตเรยัติเตตัาพุทานังอัตภาพโตตัมโมติสุญาตังสุมาทังสุตังาตังสุติทิพัสุขิโรธิโตต สุขีขังธรรมจาริสุตตาคีนงกายะรรมาวาจธรรมะตัางีนะตถาทีนงมโนกรรมะมณุทีเตสถาคีนะตถาคีนะนิสภาวนาละกันตาติตถาีเนตโตมโพระเจ้ามีความสุข นิทุกโหงนิปัสสจาความทุกปะเบโรโหนิปัสสจาเปลี่ยนอั้ก็ยาปุตโหงนิปัสสจาอุสระอันตรายและความเบียดเบียนทั้งปวงอนิโคโหนิปัสสจาความทุกายทุกใจสุขิออตานางปริหารามีความสุกายสุขใจรักษาจนให้คนจากทข์ภัยทั้งิ้นเถิดสัพเพสตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่จิตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหตุ จงเป็นสุกเป็นสุกเถิดจะได้มีเรียนเก่ยกันและการเลยอาพยาประชามหลงสุดวงเป็นสุกเป็นสุกเถิดจะได้เรียนเบียชื่งกันและการเลยอาอุปชาหลวงสุดวงเป็นสุกเป็นสุกเถิดจะได้มีความสุขายผู้ใจโดยสติอาการนางบริหารหลวงสุดวงมีความสุขใจผิดใจรักษาตรให้ถูกใจใครทั้งสิ้นเถิดที่ท่านไม่มาตับผู้นางหลวงสุทีนางหลวงสุมารถจารุ ขอส่ลยวันนี้จงาจะเกิดเป็นนางดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้นารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขปิติมั่งมีญาตินางเสือนถูสุขิกาสุติาเตโตขอส่ลยวันนี้เกิดเป็นเดก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขปิติมั่งมีครูปัจจัยจะได้หนังโคตุสุขิตาโหตุสครูปัจจัยจะไยาขอส่ลยวันนี้จงสึงเด็กเกิดดูอุปชาและอาจารย์ของข้าพเจ้าขอครู และอาจารย์ของพระพเจ้ามีความสุขอีกทางสัรพเทวทนางโหสุขุพิชตาโหสุสัรค์เทวาขอส่วนตรนี้จงสําเ็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขติดทางสรพพเิจนาโหสุสุพิชตาโหสุขสัรค์เทศตาขอส่วนตรนี้จงสําเก่เกศทั้งหลายขอให้เกศทั้งหลายมีความสุข ิทังสัพว์เบรดนางโคตุสิติการหุ่นตุสัพเพเวรีขอเสื่อมดวงนี้ดวงสัเเ็จเกตสัตวรทำนายเบีทั้งหลายขอให้เจ้าทำนายเบีทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพสัตว์นางโคตุสิติการหุ่นตุสัพเพสัตว์ขอเส่อมดวงนี้ดวงสมงเวกเก่สัตว์ทั้งหลายขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขเพื่อหน้าทั้นทอ์ แล้วค่ะอู้โมงเช้าน้ำลงแบบนี้ฝนตกไหมคะ